สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพาภรณ์ โรงพนัสสักค่ะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนวัดห้วยทราย อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ผู้พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เรื่อง การพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย ด้วยนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ START Model ร่วมกับแบบฝึกทักษะสร้างสรรค์ และสื่อการสอนหรรษาภาษาไทยสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาค่ะ ค่ะ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ได้กำหนดให้ทักษะและการอ่านการเขียนนะคะ เป็นสมรรถนะสำคัญที่จะต้องพัฒนาให้เกิดขึ้นกับนักเรียนทุกคนนะคะ เนื่องจากว่าการอ่านและการเขียนนะคะ เป็นพื้นฐานในการเรียนในทุกรายวิชาค่ะ หากนักเรียนอ่านและเขียนสะกดคำไม่ได้ นักเรียนก็จะไม่สามารถถ่ายทอดความคิดความรู้สึกทำให้ผู้รับสารไม่เข้าใจข้อความที่นักเรียนจะต้องการสื่อสารนั่นเองค่ะ และจากปัญหาที่พบในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยที่โรงเรียนนะคะ ส่วนมากเลยก็คือพบปัญหานักเรียนอ่านสะกดคำไม่ได้ค่ะ ส่งผลให้นักเรียนเขียนคำไม่ถูกต้องนะคะ ซึ่งปัญหาดังกล่าวนี้นะคะ นอกจากที่เราจะแก้ไขที่ตัวของนักเรียนเองแล้วนะคะ กลวิธีการสอนรูปแบบ สื่อการสอนนวัตกรรมการสอนต่างๆ ของครูผู้สอนนะคะ ล้วนมีส่วนสำคัญด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันจึงมีการจัดทำนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อพัฒนาทักษะของผู้เรียน เพื่อส่งเสริมยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น ให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อ 1 ค่ะ หาประสิทธิภาพของนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ START Model ร่วมกับแบบฝึกทักษะสร้างสรรค์และสื่อการสอนหรรษาภาษาไทยสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ตามเกณฑ์มาตรฐาน 80/80 ค่ะ 2 ค่ะ เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านการอ่านการเขียนหลังเรียนและก่อนเรียนค่ะ และ 3 ค่ะ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ START Model ค่ะ ซึ่งกระบวนการพัฒนานวัตกรรมนะคะ มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องรวมถึงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย รวมถึงสภาพปัญหาปัจจุบัน นักเรียนที่โรงเรียนค่ะ คือปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นำไปสู่การสร้างนวัตกรรมค่ะ ซึ่งการสร้างนวัตกรรมนะคะ โดยภาพรวมก็จะมีการระบุวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมของนักเรียนที่ต้องการให้เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็นำไปสู่กระบวนการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกค่ะ ร่วมกับการพัฒนาสื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดานมาตราตัวสะกดหรรษานะคะ แบบฝึกทักษะเป็นใบงานมาตราตัวสะกดค่ะ แล้วเป็นแบบวัดผลสัมฤทธิ์นะคะ เป็นข้อสอบด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะนำกระบวนการนวัตกรรมทั้งหมดนะคะ ไปยกร่างในโครงการ PLC ร่วมกับคุณครูและผู้บริหารโรงเรียนนะคะ ก่อนที่จะนำนวัตกรรมนะคะ ไปให้ผู้เชี่ยวชาญค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปค่ะ ก่อนที่คุณครูจะนำนวัตกรรมไปทดลองใช้กับกลุ่มตัวอย่างนะคะ ที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเพื่อประเมินผลการใช้นวัตกรรมค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็นำนวัตกรรมไปใช้จริงกับกลุ่มเป้าหมายนะคะ ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดห้วยทรายนั่นเองค่ะ หลังจากการใช้นวัตกรรมนะคะ ก็มีการประเมินผลสรุปผลการใช้นวัตกรรม และนำนวัตกรรมไปเผยแพร่ค่ะ ไม่ว่าจะเผยแพร่ในวง PLC ของครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยภายในโรงเรียน แล้วก็เผยแพร่เป็นใบงาน เป็นนวัตกรรมนะคะ ให้ยังกลุ่มของครูภาษาไทยของกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอแม่ออน และมีการนำนวัตกรรมนะคะ ไปทดลองใช้ไปให้โรงเรียนข้างเคียงนะคะ ทดลองเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแม่ตะไคร้ค่ะ โรงเรียนทาเหนือวิทยา แล้วก็โรงเรียนวัดดอนชัยค่ะ โดยมีแผนภาพกระบวนการพัฒนานวัตกรรม Start Model นะคะ ดังนี้นะคะ ขออธิบายในส่วนของ Process กระบวนการนะคะ Start S S Survey and Set Up ก็คือขั้นสำรวจและเตรียมความพร้อมนะคะ T Try In คือขั้นทบทวนความรู้เดิมเพื่อเชื่อมโยงเข้าสู่ความรู้ใหม่นะคะ A Active Learning คือขั้นจัดการเรียนรู้เชิงรุกค่ะ R Repeat and Reflect คือขั้นย้ำทวนและสะท้อนผลหลังจากการจัดการเรียนรู้นั่นเองค่ะ แล้วก็ T Test คือขั้นทดสอบค่ะ ค่ะ ซึ่ง Output นะคะก็จะได้ในส่วนของนักเรียนสามารถอ่านได้ และเขียนคำได้ และนักเรียนลายมือสวย นักเรียนมีชิ้นงาน มีผลงาน มีแฟ้มสะสมงานของตนเอง และนักเรียนยังมีผลการทดสอบผลสัมฤทธิ์ของการอ่านและการเขียนของตนเองด้วยค่ะ ซึ่งนำไปสู่ Impact นะคะ ผู้เรียนก็จะเกิดความสนุกความรักในการเรียนรายวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็เกิดเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ค่ะ ค่ะ ขอเชิญรับชมนะคะ เป็นคลิปสาธิตนักเรียนเล่นสื่อนวัตกรรมนะคะ เป็นบันไดงูมาตราตัวสะกดหรรษาค่ะ ขอเชิญรับชมค่ะ
ใช่ กล้วย ตลาด ยาม ดีใจ 1 2 3 4 5เนย ถั่วต้ม ต้องอ่านจำไว้ ถั่วต้องอ่าน วิ่งเปรี้ยว เนื้อวันกัน โอ้มันชนะมันจะชนะบ่ได้สิว อุ้ยสิว มันตัว ไอเดีย แป้ง 1 2 3อ่านก่อน เอ้ยไอเดียตัดอีกแล้ว
ซึ่งผลของการใช้นวัตกรรมนะคะ พบว่าผลการหาประสิทธิภาพของนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้นะคะ สูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่ตั้งไว้นะคะ แล้วก็ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์นะคะ ก่อนเรียนและหลังเรียนด้านการอ่านและการเขียนของผู้เรียนนะคะ ปรากฏว่าคะแนนหลังเรียนนะคะ สูงกว่าคะแนนก่อนเรียนค่ะโดยที่มีร้อยละความก้าวหน้านะคะ เท่ากับ 33.05 ค่ะ และผลการศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ START Model ในภาพรวมพบว่าความพึงพอใจอยู่ในระดับมากค่ะ โดยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.14 นะคะ ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นผลงานตัวอย่างชิ้นงานของนักเรียนนะคะ ซึ่งนี่นะคะก็คือหน้าตาของสื่อบันไดงูมาตราตัวสะกดหรรษานะคะ ซึ่งเราจะมีวิธีการเล่นก็คือผู้เรียนนะคะจะแบ่งเป็น2ทีมด้วยกันนะคะ แล้วทีมหนึ่งนะคะจะเป็นฝ่ายทอยลูกเต๋าก่อนค่ะ สมมุติว่าลูกเต๋าออก3แต้มนะคะผู้เล่นก็เดินไป3หมาก3ตา อย่างเช่นแต้มที่3เป็นวงกลมสีชมพู ผู้เรียนก็จะมาดูในกล่องสุ่มนะคะ บัตรคำบัตรภาพสีชมพูค่ะ ซึ่งเป็นมาตราตัวสะกดแม่กด นักเรียนก็อ่านสะกดคำนะคะ จากบัตรภาพบัตรคำนะคะ ถ้าอ่านถูกต้องนักเรียนก็หยุดอยู่ตรงที่เดิม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อ่านผิดนะคะ นักเรียนจะต้องเดินถอยหลังมา2ตาค่ะ ซึ่งจะเป็นลักษณะแข่งขันกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเส้นชัยนะคะ ฝ่ายไหนนะคะที่ถึงเส้นชัยก่อนก็จะเป็นฝั่งชนะนั่นเองนะคะค่ะ ซึ่งมันจะมีเกณฑ์พิเศษคือเมื่อไหร่ก็ตามถ้านักเรียนเดินไปตรงช่องกระต่าย นักเรียนจะได้เบิ้ลเดินไป2ช่องค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเดินไปหยุดตรงที่หอยนะคะ นักเรียนจะได้หยุดเล่น1ตานั่นเองค่ะค่ะ หลังจากเล่นเกมตัวนี้เสร็จนะคะ นักเรียนก็จะมีการมาทำเป็นใบงานนะคะ แบบฝึกทักษะค่ะ ซึ่งนักเรียนจะได้ฝึกทักษะการเขียนสะกดคำค่ะ แล้วควบคู่ไปกับการเขียนคัดลายมือสวยไปด้วยนะคะ สำหรับข้อเสนอแนะนะคะในการพัฒนาสื่อนวัตกรรมนะคะ คุณครูควรคำนึงถึงในเรื่องของวัยของผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ อย่างเช่นผู้เรียนในระดับประถมศึกษาตอนต้น หรือว่าเด็กน้อยนะคะ ผู้เรียนจะเรียนรู้ได้ดี เกี่ยวกับสื่อนวัตกรรมที่เป็นรูปธรรม เป็นสื่อทำมือ นักเรียนสามารถจับต้องได้นะคะ แบบนี้นักเรียนจะเกิดการเรียนรู้ได้ไว เรียนรู้ได้ดีกว่าสื่อที่เป็นนามธรรม ที่เป็นสื่อ IT หรือดิจิทัล ผ่านจอทีวี หรือว่าผ่านจอมือถือต่างๆนะคะ และอีกหนึ่งอย่างค่ะ ข้อควรคำนึงถึงในเรื่องของการผลิตสื่อภาษาไทยนะคะ ปัจจุบันค่ะมีฟอนต์ตัวหนังสือหลายแบบมากมายค่ะ แต่ฟอนต์ที่คุณครูควรนำมาใช้ผลิตสื่อ จะต้องเป็นฟอนต์จากกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้เรียนของเราค่ะ เกิดภาพจำตัวอักษรที่ถูกต้องตามแบบกระทรวงนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวหนังสือที่ถูกต้องตามแบบกระทรวงค่ะ ให้ผู้เรียนจำและนำไปเขียนค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกคนนะคะที่กำลังพัฒนานวัตกรรมนะคะ ขอส่งกำลังใจให้คุณครูมุ่งมั่นพัฒนาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะนำมาใช้พัฒนาคุณภาพผู้เรียนของเราต่อไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ